ใช้งานง่าย แค่จุ่ม แล้วก็คีบเข้ากับขั้วแบต เท่านี้เราก็ได้น้ำใช้แล้ว นี่ ว้า เฮ้ย ไดโว่ไม่ต้องใช้ไฟบ้านก็ได้เลย ใช้แต่แบตเตอรี่เนี่ยนะ ก็ได้น้ำใช้แล้ว เฮ้ย แบบนี้โอเคเลยนะ อันนี้ใช้แค่คีบขั้วแบตมอเตอร์ไซค์เฉยๆนะ น้ำก็ออกเต็มสายนะ สายยางขนาด 1 นิ้ว ไม่ต้องมีไฟฟ้า ก็สามารถดูดน้ำขึ้นมาใช้ได้เลย อุ้ย สายยางตัวนี้ครับ ยาวประมาณ 11 เมตรนะ สายยางขนาด 1 นิ้วครับ ก็ถือว่าดูดน้ำขึ้นมาแรงดีเต็มสายเลยนี่ ไดโว่อยู่ในโอ่งนะตอนนี้นะ แล้วก็สายลากมานี่ คีบเข้ากับขั้วแบตมอเตอร์ไซค์นะผม <laughs> นี่แบตมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้ แต่นี่ก็โอเคอยู่นะ ไว้ใช้ในไร่ในสวนนะ บางที่อยากจะดูดน้ำขึ้นมาจากบ่อมาใช้งานนู่นนี่นั่นนะ มีแค่แบตเตอรี่ เอาไว้คีบตัวไดโว่ก็ใช้งานได้แล้ว ได้ใช้น้ำแล้ว อยากจะรดน้ำผัก รดน้ำต้นไม้ในไร่ในสวนนะครับ ล้างลงล้างรถ ใช้ได้สารพัดประโยชน์ น้ำก็ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับสายยาง 1 นิ้วได้ประมาณนี้เต็มสายเลยนะนี่ นี่ล้างลงล้างรถได้สบายสบาย